ว่าที่เจ้าบ่าวอะไรเงี้ย
ออร่าออร่าแบบออร่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ เรามีคิดคิดไหมคะแบบว่า เตรียมเซอร์ไพรส์
ถามก็กล้าๆหน่อย
เ
ก็ก็
แหมไม่
ซอร์ไพรส์
ก็
ถามไปก็เดินถอย
ไหม
ก็คิดครับแต่ก็ก็รอออมพร้อมครับ
หลัง
สวัสดีทุกคนพบเจอและพูดคุยกับฉันอีกแล้วนะในวันนี้กับประเด็นและสาระข่าวดีๆที่ฉันได้นำมาฝากทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เราจะพลาดกันไม่ได้เลยก็คือ เมื่อคุณเต๋าทีวีพูลนะคะได้ออกมาเปิดประเด็นร้อนฉ่ามากๆที่ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตหลายฝ่ายนะคะนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวตั้งหน้าตั้งตาอยากจะรู้ว่าเป็นใครกันนะเอ๊ะใครอะไรยังไงซึ่งเรื่องเนี้ยนะคะเราเหล่าบรรดาขาเผือกขาเมาทั้งหลายต่างก็พลาดกันไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะต่อมเผือกทำงานหนักมากค่ะหลังจากที่พี่เต๋าทีวีพูลได้ออกมาเปิดประเด็นข่าวเช้าที่ว่าในตอนนี้ได้มีแฟนหนุ่มไฮโซที่ไม่อยากแต่งงานกับนางเอกสาวก็เพราะไปแอบสืบทราบรายละเอียดมาว่าเขาน่ะไปแอบติดขั้วพริตตี้นะสิโดยทางพี่เต๋าได้บอกว่าไฮโซท่านนี้เป็นคนหน้าตาดีแฟนที่คบมาก็คือระดับนางเอกทั้งนั้นถ้าต่ำกว่าระดับนางเอกนี่คือไม่คบนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าโปรไฟล์ดีมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วชีวิตภายนอกของทั้งคู่นะคะก็เหมือนจะดูดีมากๆเหมือนรักกันมากๆแล้วทุกคนก็ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันอีกด้วยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้นะคะเพราะเหล่าบรรดาพริตตี้ต่างก็ได้ซุบซิบ gossip เมาท์มอยซุบซิบนินทากันว่าโอ๊ยคู่นี้จะไปแต่งงานกันได้ยังไงล่ะก็เพราะว่าคุณพี่อ่ะยังแอบขนพริตตี้สาวเอ็นน่ะไปแอบกอดหอมอยู่ในห้องลับนะสิโอ้ยเรื่องเนี้ยก็เลยแบบว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำให้เหล่าบรรดาขาเผือกขาเมาทั้งหลายต่างก็แห่เดาแห่เชื่อมโยงกันใหญ่เลยนะคะทุกคนว่าใครกันนะพ่อหนุ่มคาสโนวาคนนี้คือใครกันที่แบบว่าขนพริตตี้ไปหอมไปจูบในห้องลับนะคะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เหล่าบรรดาขาเผือกขาเมานั้นนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะคะแล้วแถมเรื่องนี้นะคะก็ยังมีอักษรย่อใบ้ให้อีกด้วยนะคะว่าไฮโซท่านนี้เป็นไฮโซที่รวยมาด้วยตัวเองนะรวยมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองไม่ใช่ไฮโซกงสีไม่ใช่ไฮโซไก่กาอาราเร่อย่างแน่นอนนะคะเอ๊ะแล้วเรื่องนี้คือใครกันนะจนในที่สุดนะคะเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าทันทีเลยนะคะเมื่อเพจคุณป้าข้างบ้านค่ะ ได้ออกมา confirm แล้วก็ออกมาขยี้ถึงเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยข่าวที่พี่เต๋าได้พูดอ่ะมันชักจะจริงซะแล้วมันไม่ใช่เรื่องซุบซิบนินทาเรื่องเมาท์มอยทั่วไปแล้วนะเรื่องเนี้ยมันก็ชักจะมีมูลความจริงขึ้นมาเมื่อเพจคุณป้าข้างบ้านนะคะได้ออกมาขยี้ถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งจนทำให้เหล่าบรรดาขาเผือกขาเมาทั้งหลายนะคะออกมาแห่เดาค่ะทุกคน และเรื่องนี้นะคะพี่เต๋าทีวีพูลก็ได้ใบ้อักษรย่อเอาไว้ว่าเป็นอักษรย่อสามพยางค์นะคะจนทำให้เหล่าบรรดาขาเผือกขาเมาทั้งหลาย ออกมาแห่เดาแล้วก็เชื่อมโยงถึงสถานการณ์เรื่องนี้กันไปต่างๆนานานะคะ โดยทางเพจคุณป้าข้างบ้านก็ได้ออกมาใบ้ถึงอักษรสามพยางค์อีกครั้งหนึ่งทำให้ชาวเน็ตนะคะ แห่เดากันไปว่าน่าจะเป็นอสชหรือเปล่านะ จนในที่สุดนะคะ ล่าสุดเรื่องราวเดือดเมื่อคืนนี้นะคะ ชาวเน็ตแห่เชื่อมโยงไปถึงคุณอสชหรือว่าคุณออมสุชานั่นเองนะคะ โดยที่ก่อนหน้านี้นะคะ คุณออมสุชาก็ได้เคยมีประเด็นเกี่ยวกับการที่ว่า แฟนไฮโซของเธอนั้นไม่ยอมขอแต่งงานสักที เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง จนเรื่องนี้นะคะ ได้กลายเป็นประเด็นดราม่า หลายฝ่ายต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว ว่าเป็นคู่รักที่คบกันมาถึง เจ็ด ปีแล้ว แต่ทำไมแฟนหนุ่มไฮโซของเธอนั้นไม่ยอมขอแต่งงานสักทีนึง เอ๊ะ อะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่เลยค่ะ ที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมาก จนเมื่อคืนนี้นะคะ หลายฝ่ายต่างก็ได้แห่ย้อนไปดูสัมภาษณ์ของคุณออมสุชา กับแฟนไฮโซหนุ่มของเธอ คุณแอมพิธานนั่นเอง ถึงประเด็นดราม่าที่ว่าทำไมแฟนหนุ่มของเธอนั้นไม่ยอมขอแต่งงานสักทีหนึ่ง
เป็นแบบว่าที่เจ้าบ่าวอะไรเงี้ย
ออร่าออร่าแบบออร่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟ เรามีคิดคิดไหมคะแบบว่า เตรียมเซอร์ไพรส์
ถามก็กล้าๆหน่อยแหมไม่
ก็ก็ก็
เซอร์ไพรส์ไหม
ถามไปก็เดินถอยหลัง
ก็คิดครับแต่ก็ก็รอออมพร้อมครับ
ป้าป้าป้าอยากรู้เรื่องที่เต๋าทีวีพูลออกมาแฉไฮโซหนุ่มไม่แต่งงานกับนางเอกสักทีเพราะว่ามัวแต่คั่วพริตตี้อยู่ เอ๊ะเขาเป็นใครกันนะ เรื่องนี้ฉันใช้สัมภเวสีตัวที่เก้าไปทำงานหนักมากแล้วไปสืบมาให้พวกแกแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ คือวันก่อนพี่เต๋าทีวีพูลใช่ไหมเขามาพูดถึงไฮโซท่านหนึ่งที่แบบหน้าตาดี แล้วก็มีแฟนที่คบกันมาแบบเป็นระดับนางเอก แล้วเวลาเขาจะคบกับใครนะเขาไม่เคยคบกับต่ำกว่านางเอกเลยนะ อะไรประมาณนี้ภายนอกคือเหมือนแบบรักกันมากกับนางเอกอะเนาะแต่ว่าทุกคนก็จะลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีแต่ชีวิตจริงนั้นดันมีพริตตี้ว่ากันว่าไม่รู้ว่าใครว่านะอีพริตตี้มีการมาพูดคุยกันมาเมาส์กันในวงพริตตี้ว่าแบบเฮ้ยเขาจะแต่งงานกันได้ยังไงอะเพราะว่าผู้ชายเขามีพริตตี้มีเด็กเอ็นเกือบสิบชีวิตบางทีนะก็แบบว่าอุ้ยพากันไปกอดหอมอยู่ในห้องลับๆแล้วพี่เต๋าอะนางก็ยังมาใบ้เพิ่มอีกนะว่าไฮโซคนนี้หากินด้วยตัวเองมีเงินด้วยตัวเองไม่เคยใช้เงินกงสีและไม่ได้มีเงินกงสีนางเอกที่เป็นประเด็นก็มีอักษรย่อสามพยางค์ อีป้าข้างบ้านไม่ได้อันนี้เกินอ่ะฉันจะไม่ฟันธงแล้วกันว่าพี่เต๋าอะเขาพูดถึงนางเอกคนไหนแต่พอฟังแล้วมันก็แบบเอ๊ะคนเดียวกับที่ฉันคิดหรือเปล่านะเพราะว่าคนเนี้ยฉันเคยเอามาพูดแล้วตั้งหลายครั้งในรายการอื่นผู้ชายคนนี้มีประวัติเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วลุคภายนอกจะดูอบอุ่นนิ่งๆดูน่าเกรงขามมากแต่เรื่องพริตตี้นี่คือก็เรื่องจริงอยู่นะเพราะว่าพี่คนนี้เขามีรสนิยมเรื่องแบบนี้มานานมากแล้วนะจ๊ะ ตอนที่เขาคบกับแฟนคนก่อนใช่ไหมก็เคยมีเรื่องแบบนี้นะแต่ตอนนั้นคือไม่ได้เปิดเป็นตัวเป็นตนว่าโอ้ผมมีพริตตี้นะครับหรืออะไรใดๆแต่พอคบกับนางเอกคนล่าสุดปุ๊บคือได้ข่าวว่าไฮโซเลี้ยงดูพริตตี้หรือว่าเลี้ยงดูสาวๆเป็นตัวเป็นตนเลยนะคือแบบไม่ได้กินเล่นๆแล้วแกเข้าใจ feel นี้ปะจริงๆแล้วอะเมื่อก่อนอะตอนที่ฉันเจอไฮโซคนนี้แรกๆใช่ไหมฉันก็อยากได้ผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำงานเก่งวางตัวดีทำงานจนครอบครัวหมดหนี้จนแบบบริษัทได้เข้ามหาชนอะแล้วก็แบบทำได้ด้วยตัวเองนะคือแบบเก่งสุดๆแต่แกแล้วก็ที่สำคัญคือรู้ป่ะเปย์เก่งมากเวลามีแฟนแต่ละคนคือเปย์เก่งมากแล้วไม่ได้เปย์แค่เฉพาะนางเอกคนเดียวนะเปย์ไปถึงคนรอบข้างนางเอกแล้วก็เพื่อนนางเอกด้วยนะจะบอกให้ ฉันก็ไม่รู้ว่าคู่ที่พี่เต๋าพูดเป็นคู่เดียวกับที่ฉันคิดหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเป็นคู่เดียวกับที่ฉันคิดก็คือคู่นี้เขาก็มีปัญหางงแงงงแงงกันมานานสักพักนึงแล้วนะแล้วตอนนั้นนะเขาเคยทะเลาะกันเคยทะเลาะกันครั้งหนึ่งแบบใหญ่มากจนเหมือนประมาณแบบนางเอกให้คำขาดว่าถ้ามีต้องไม่มีหนูอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็เลิกงอนกันเพราะอะไรบ้างอย่างที่ฉันบอกไงผู้ชายเป็นคนสายเปย์สายเปย์มากจนแบบว่าเอาใจโดยการซื้อของเพื่อเป็นการงอนง้อแค่นั้นเอง และสัมภเวสีของฉันก็ยังจะบอกอีกว่าจริงๆแล้วนางเอกอะอยากจะมีอนาคตเหมือนคู่อื่นเพราะว่าแบบว่าเออฉันก็อยากจะมีคู่ชีวิตดีๆอยากจะเป็นนู่นนี่นั่นนางเอกที่แบบว่าเพียบพร้อมแล้วก็แต่งงานอะไรประมาณนี้แล้วแต่ว่าตอนนั้นไฮโซเขาบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่ไงแกเข้าใจนี่ปะ แต่ถ้าถามว่าทำไมนางเอกถึงทนนะจริงๆเขาก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็สวยแล้วก็มีคุณค่าในระดับหนึ่งนะอันนี้ฉันก็ไม่รู้ไงก็อาจจะเป็นเพราะรักหรือเปล่าหรือว่าไฮโซเขาก็เลี้ยงดูดีแล้วก็แบบต่อหน้าสื่อก็ยังให้เกียรติไงแกก็ยังให้คนนี้เป็นที่หนึ่งแล้วก็ยังมีพริตตี้มีพริตตี้ก็จริงแต่ว่านางเอกก็ยังที่หนึ่งนะมันก็ต้องแลกกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้แกก็ไปถามนางเอกกันเองอันนี้มันเป็นเรื่องของนางเอกเพราะว่าเราต้องเคารพการตัดสินใจของนางเพราะว่านางอ่ะเลือกแล้วเนี่ยฉันเล่ามายาวขนาดนี้อีเจนจิลาก็ไม่ต้องมานั่งเมนนะว่าทำไมฉันไม่เอ่ยชื่อไม่บอกชื่อไปเลยมัวแต่พูดให้ตื่นเต้นนู่นนี่นั่นบลาบลาทำให้คนอื่นอยากจะเข้ามาฟังสุดท้ายก็ไม่ได้บอกชื่ออะไรเลยคืออีเจนจิลาถ้ามึงอยากรู้ชื่อมึงไปรอกูที่สอนอเลยนะแล้วกูจะเฉลยให้ฟังอีเจนจิลามึงเข้าใจไหมอีเจนจิลาบางคนเนี่ยฉลาดกว่ามึงอีกอีเจนจิลาทายถูกไหมฮะบางคนเขาทายถูกนะแต่อีแค่ฟังเนี่ยฮะอีเจนจิลาหัดฉลาดบ้างนะอีเจนจิลาแค่นั้นนะจบ
โดยในคำสัมภาษณ์นะคะ คุณแอมพิธานก็ได้บอกว่าเขาทั้งคู่น่ะยังไม่พร้อม คุณออมยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่เหล่าบรรดาขาเผือกขาเมานะคะ ต่างก็ได้แบบอินน่ะ แล้วก็ได้เมาท์มอยกันไปว่า เอ้ย มันน่าจะใช่คู่นี้หรือเปล่าอะไรยังไง เห็นคู่เนี่ยคบกันมานานแล้ว แล้วทั้งคู่ก็ดูเหมือนกับว่าก็พร้อมนะที่จะแต่งงานพร้อมที่จะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ทางฝ่ายหญิงอ่ะก็รอมานานมากแล้วที่ฝ่ายชายจะขอแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ จนหลายฝ่ายต่างก็ได้ไปขุดประวัติคุณออมสุชากันเลยทีเดียวว่าเธอมีประวัติความเป็นมายังไงอะไรยังไงนะคะ คุณออมสุชามานะยิ่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อออม หรือชื่อในวงการบันเทิงจีนที่ว่าหลี่ไฮน่าเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย ลูกสาวของพรพันวนานะคะ อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนั่นเอง กับนายประสงค์มานะยิ่งนะคะ โดยเธอสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนสุริยาอุทัย ในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะ จังหวัดนครราชสีมา และปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดง เกียรตินิยมอันดับที่สอง พร้อมด้วยรางวัลนักศึกษาดีเด่น ด้านการเรียนและความประพฤตินะคะ โดยเธอได้เข้าสู่วงการบันเทิง โดยเริ่มจากการถ่ายแบบ แสดงมิวสิกวิดีโอ และเป็นพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ก่อนจะเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย และหลังจากนั้นก็มีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย ทั้งภาพยนตร์ ละคร โฆษณา มิวสิกวิดีโอ และผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย จนในขณะนี้นะคะ เธอก็ได้ผันตัวไปเป็นนักธุรกิจสาวไฟแรง ผู้ที่มากความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวโปรไฟล์ดี เก่งมากความสามารถนะคะ ที่หลายฝ่ายนะคะ ต่างก็ได้ออกมาจับตามองถึงความรักของเธอในครั้งนี้นะคะ แต่ในที่สุดนะคะ ในวันนี้เธอก็ได้ออกมาสยบข่าวลือฉาวเรื่องนี้นะคะ ได้แบบว่าทำเอาชาวเน็ตนั้นหน้าเจื่อนกันเลยทีเดียวจนหลายฝ่ายนะคะ ต่างก็หน้าแหกกันไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อในวันนี้นะคะ คุณออมสุชาได้ออกมาโพสต์อัปเดตใน ไอ จี Story ส่วนตัวของเธอ ถึงความรักในครั้งนี้สยบดราม่าทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตนั้นหน้าแหกกันไปตามๆกันนะคะทุกคน โดยเธอได้โพสต์ภาพ ไอ จี Story นะคะ ถึงคุณแอมพิธาน แล้วก็มีภาพของเธอและคุณแอมพิธานนะคะ โดยได้เป็นการวิดีโอคอลหากันอะไรประมาณนั้นนะคะ กับแคปชั่นที่ว่าคนนี้คิดถึงครับ พรุ่งนี้กลับไทยแล้วนะ ซึ่งเป็นการส่งความรักหวานฉ่ำของคนทั้งคู่นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการสยบข่าวลือที่หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาเมาท์มอยถึงประเด็นข่าวในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะทุกคน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวลือที่หลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังเฝ้าจับตามองถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าเอ๊ะแฟนไฮโซหนุ่มที่ไปคั่วพริตตี้สาวคนนี้คือใครกันนะ โดยหลายฝ่ายที่ได้พุ่งเป้าไปที่คุณออมสุชาและคุณแอมพิธานในขณะนี้นะคะ ต่างก็ต้องหน้าแหกไปตามๆกันนะคะ โดยเหล่าบรรดาชาวเน็ตหลายฝ่ายขาเมาส์ขาเผือกทั้งหลายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน สยบข่าวลือที่แท้ทรูได้กลิ่นความรักอีอีซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่หลายฝ่ายนั้นยังคงให้ความสนใจและก็ยังเฝ้าจับตามองกันอย่างหนักมากนะคะทุกคน และสำหรับข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงข่าวเท็จหรือไม่อย่างไรนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปเพราะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังคงให้ความสนใจ ต่างก็ยังคงเฝ้าจับตามองถึงประเด็นคู่รักดาราร้อนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยที่ฉันจะพลาดไม่ได้กันเลยนะทุกคน ที่จะออกมาพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ และสำหรับคู่รักดาราสาวคู่นี้จะเป็นใครนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะทุกคน เรียกได้ว่าถ้าไม่มีมูลหมามันก็คงจะไม่ขี้ใช่ไหมล่ะ และสำหรับประเด็นร้อนเรื่องนี้ฉันก็คงจะไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้กันต่อไปนะคะ และสำหรับในวันนี้ฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย